สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโมวาพอดแคสต์นะครับวันนี้เรามาพบกับหนังสือใหม่นะครับชื่อว่าจิตวิจิตวิทยาสบายใจใช้ชีวิตในแบบตัวเองนะครับฟูจิโนะโทโมยะนั่นเองนะครับ เขาบอกว่าถ้ารู้สึกเหนื่อยล้าเนี่ยก็แปลว่าเหนื่อยนั่นแหละนะครับ คนทั้งที่เรามักจะดูแลสุขภาพกายและ ด้วยการไปนวดไปยืดเส้นแต่ละคนกลับไม่ดูแลสุขภาพจิตเลยนะครับถ้าคุณรู้สึกเหนื่อยหรือหงุดหงิดหรือทุกข์ใจเนี่ยแปลว่าถึงเวลาแล้วต้องดูสุขดูแลสุขภาพจิตจริงๆการขอความช่วยเหลือไม่ใช่เรื่องของความอ่อนแอนะครับแต่แสดงถึงความตั้งใจที่ยังไม่ยอมแพ้สิ่ง เหล่านี้นะครับมันคือความแข็งแกร่งที่แท้จริงนะครับ เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกทุกข์ใจให้ ฝึกคิดจนเป็นนิสัยว่าตอนนี้น่าจะเป็นจังหวะที่เราต้องขอความช่วยเหลือแล้วนะครับการพูดขอความช่วยเหลือไม่ใช่เรื่องที่น่าอายแม้แต่เล็กน้อยเลยนะครับ แทนที่จะคิดว่าตัวตัวตัวฉันเองในตอนนี้เนี่ยยังไม่ดีพอจึงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้คิดว่าฉันก็ชอบตัวเองในตอนนี้นั่นแหละนะครับแต่ถ้าลองเป็นในแบบใหม่ที่น่าสนใจดีหรือถ้าฉันเป็นแบบนั้นก็อาจจะได้ โอกาสมากขึ้นนั่นเองนะครับถ้าเราคิดแบบนี้อยากเปลี่ยนแปลงตัวเองก็คงดีไม่น้อยเลยใช่ไหมครับ คนที่มักก้าวก่ายเรื่องชีวิตของคนอื่นค่อนข้างที่จะเป็นคนว่างๆนะครับเพราะคนที่มีชีวิตที่สมบูรณ์ดีแล้วมักจะไม่มาวิพากษ์วิจารณ์หรือนินทาชีวิตคนอื่นหรอกนะครับในเมื่อคนอื่นไม่ได้ใช้ชีวิตเพื่อเรานะครับเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตเพื่อคนอื่นหรอกนะครับถ้าเข้าใจเรื่องนี้ดีเนี่ยเราจะใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ มนุษย์เรามีน้ำอยู่ในร่างกายถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับดังนั้นเวลาที่มนุษย์พูดนั่นพูดนี่ให้คิดว่าทำไมคนคนนี้พยายามพูดให้เปลืองน้ำน้ำในร่างกายขนาดนั้นพอคิดแบบนี้แล้วเราจะเข้าสู่หมวดจิตใจที่แข็งแกร่งได้นะครับ เราอาจจะนำตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นที่ดูดีและมีความสุขเรารู้สึกเสียใจอาจจะคอมเพลนหรือคอมเมนต์แย่ๆหรือรู้สึกไม่ดีอยู่บ่อยๆโดยที่ แม้แต่ตัวเองยังไม่รู้ไม่รู้สึกตัวนะครับแต่คนที่พยายามแสดงออกมาว่าตัวเองมีความสุขก็คือคนที่มีช่องโหว่ในใจครับดังนั้นแทนที่จะ มานับความสุขของคนอื่นแล้วความรู้สึกความรู้สึกอิจฉาให้หันมา นับความสุขของตัวเองกันบ้างดีกว่านะครับ ถ้ารู้สึกว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยไม่ได้เป็นแค่โซเชียลมีเดียแล้วจงพักเล่นการ เล่นอินเทอร์เน็ตสักครู่หนึ่งก่อนนะครับ มันเป็นแค่โซเชียลมีเดียครับ ถ้ามี ปุ่มปิดสมาร์ทโฟน มันก็จบแล้ว มันก็จบตรงนั้นแล้ว แล้วก็มีหลายคนที่ยอม ที่ได้รับผลกระทบจากมันเยอะเหมือนกันนะครับ คนที่คิดว่าตัวเองต้องเป็นที่ยอมรับจากใครสักคนหนึ่งมีอยู่เยอะมากครับ แต่เราก็มีสิทธิ์ที่จะใช้ชีวิตโดยไม่ต้อง จำเป็น ยอมรับจากใครสักคนเลยก็ได้นะครับ แทนที่จะรู้สึกไม่อยากให้คนอื่นมองว่าเป็นคนที่โดดเดี่ยวให้ลองมาถามตัวเองว่า เราอยากไปร้านราเมงหรือเปล่า แทนที่จะไปกังวลกับสายตาในคนที่ทำงาน ให้ลองคิดว่า เราอยากหยุดพักจริงๆหรือเปล่านะครับ แทนที่จะกังวลว่าคนอื่นที่มองเราเป็นแบบไหน ให้ลองมองหรือเจาะลึกความรู้สึกของตัวเองที่คิดว่ามันไม่น่าเป็นแบบนี้เลยให้มากขึ้นนะครับ แทนที่จะกังวลว่าคนรอบข้างมองว่าเราแปลก ให้ลองจินตนาการว่าเราชอบเวลาที่ตัวเองใส่ชุดนี้หรือเปล่านะครับ ในโลกนี้มีรูปแบบความสัมพันธ์ที่แก้ปัญหาด้วยอยู่ห่างๆกันเหมือนกัน คือก็คือในโลกนี้เนี่ยมีการแก้ปัญหาด้วยการอยู่ห่างๆ อยู่ห่างๆบ้างนั่นแหละเหมือนกันนะครับ การเปลี่ยนคนอื่นเป็นเรื่องยากมากครับ จงคิดว่ามันเป็นเรื่องที่คุณทำไม่ได้หรอกนะครับ เพราะฉะนั้นสุดท้ายสิ่งเดียวที่เราเปลี่ยนแปลงได้ก็คือตัวเราเองนะครับ หากคุณคิดว่าการเปลี่ยนแปลงตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องยากนะครับ คนอื่นก็คงคิดว่าการเปลี่ยนแปลงตัวเองก็เป็นเรื่องยากเหมือนกัน เวลาที่เราเหนื่อยเรื่องความสัมพันธ์หนึ่งวิธีก็คือ เว้นระยะห่างจากคนอื่นให้มากขึ้นนะครับ ถ้าเราเจอคนที่ไม่ชอบหน้าก็ต้องเว้นระยะห่าง ยิ่งถ้าเจอคนที่ไม่ชอบหน้า หันมาเกลียดเรานะครับ ก็ต้อง คิดว่าเราโชคดีแล้วนะครับ แทนที่จะกังวลคนที่ลังขาของคุณไว้นะครับ จงให้อยู่ จงให้คิดว่าให้อยู่โดยรักษาน้ำใจคนที่จับมือคุณไว้ดีกว่านะครับ ถ้าเราคิดถึงแต่ เรื่องของคนที่ไม่ชอบหน้า ความทรงจำใกล้ตายนะครับ ของเราก็จะมีแต่คนที่ไม่ชอบนะครับ ให้เปลี่ยนคนอื่น ถ้าเราเปลี่ยนคนอื่นไม่ได้ ให้แต่เราเลือกที่จะเว้นระยะห่างจากเขาไว้ได้นะครับ อันนี้ผมแนะนำเลยนะครับ การที่เขาโกรธเป็นเรื่อง ถือเป็นเรื่องความผิดของเขานะครับ ถ้าคุณพยายามทำอะไรแล้วเขาโกรธ การตัดสินใจว่าจะโกรธก็ถือเป็นความรับผิดชอบของของเขาเองนะครับ เราไม่จำเป็นต้องใส่ใจความโกรธของเขาเลยนะครับ หรือปล่อยให้เขา ควบคุมเราเองนะครับ หรือมาควบคุมอารมณ์ของเขานะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องของเขานะครับ อันนี้อันนี้เป็นเคล็ดลับที่ดีมากนะครับ เรื่องเรื่องที่เขาโกรธก็ปล่อยเป็นเรื่องของเขาเองนะครับ ท้ายที่สุดแล้วครับ การที่อีกฝ่ายหนึ่งโกรธหรือไม่ ถือเป็นเรื่องที่อยู่ในเขตแดนของอีกฝ่ายนะครับ ถ้าคุณคิดถึงเรื่องขั้นความรู้สึกของอีกฝ่ายเป็นความผิดของฉันเอง คุณก็อาจจะกำลัง ก้าวล่วงเขตอีกฝ่ายได้นะครับ มากเกินไปหน่อยนะครับ ถ้าคนที่คุณต้องโต้ตอบด้วยคือเจ้านาย ให้มองว่าเขาเป็นแมวแทนนะครับ คูฟอฟออยู่ก็ได้นะครับ สงสัยคงหิวข้าวละมั้งนะครับ คำรามหึมๆอยู่ก็ได้ ปล่อยไว้สักพัก เดี๋ยวก็คง เดี๋ยวมันก็คงไปนอนเองนะครับ ให้คิดแบบนี้นะครับ ถ้าคุณลองมองเจ้านายกำลังโมโห ด้วยวิธีนี้คุณก็น่าจะสร้างระยะห่างทางจิตใจระดับหนึ่งได้แล้วนะครับ มองให้เป็นแมว โอ้ สุดยอด สุดยอด จงคิดว่ามันเป็นความผิดของฉัน และค่อยๆสร้างระยะห่าง หรือถ้าทำ ทำได้ยากแล้วก็ให้สร้างระยะห่างทางจิตใจแทนนะครับ อย่าคิดว่าถ้าคุยกันแล้วต้องเข้าใจกันเสมอไป เพราะท้ายที่สุดแล้วครับ คนเราเกิดมามีจิตสำนึกแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ และอาจจะไม่เข้าใจซึ่งกันและกันในแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ การปล่อยวางจากความคิดก็เช่นกัน เราจะต้องเข้าใจทุกอย่างนะครับ แล้วหันมาใช้ความรู้สึกที่ว่าเขายอมเข้าใจในประเด็นนี้แล้วนะครับ ส่วนที่เหลือเขาไม่เข้าใจ แต่ยังดีที่เขา ยอมเข้าใจเราบ้างในบางส่วน ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ช่างมันเถอะ ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ คนอื่นไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อคุณครับ ถ้าพวกเขาไม่ได้ทำตามที่คุณ พวกคุณคิดก็ช่างเขาเถอะนะครับ ปล่อยให้อีกฝ่ายทำสิ่งที่เขาต้องการครับ ส่วนตัวเราก็ ไม่จำเป็นต้องใช้ชีวิตเพื่อคนอื่นนะครับ ถ้าเรายิ่งมีรูปแบบความคิดที่มองสิ่งต่างๆเป็นแค่ขาวกับดำ เราก็มักจะพยายามตัดสินใจว่าฝ่ายไหนถูกหรือฝ่ายไหนผิด หลายคนพยายามหาคำตอบที่ถูกถูกต้องนะครับ ให้กับเรื่องที่ไม่มีคำตอบ จึงต้องทนทุกข์โดยเปล่าประโยชน์ น่าเสียดายที่โลกใบนี้ ไม่ได้มีแค่ขาวกับดำนะครับ ถ้าเรามอง ไม่เห็นว่าความสุขของตัวเองคืออะไร ให้หันมาวิ่งตามความสุขของคนอื่น แล้วเรา แล้วเราหันมาวิ่งหัน หันมาวิ่งตามความสุขของคนอื่น หรือสิ่งที่พ่อแม่และเพื่อนๆบอกอย่างนั้น แต่ความสุขที่พ่อแม่บอกอาจจะไม่เหมือนความสุขกับสิ่งที่เราคิดก็ได้นะครับ สิ่งที่คนอื่นบอกเป็นแค่สิ่งที่คนอื่นบอกก็พอ อย่าสร้างความสุขของตัวเองจากคำพูดของคนอื่นเลยนะครับ จงสร้างหลักการใช้ชีวิตของตัวเองที่ทำให้พูดได้อย่างภาคภูมิใจนะครับ ว่าอยากเป็นตัวเองแบบไหน อยากใช้ชีวิตแบบไหน อยากเป็นยังไงนะครับ แน่นอนว่าพ่อแม่ย่อมมีปัจจัยที่ยิ่งใหญ่มากๆ แต่ ก็ไม่ได้หมายความว่าความรับผิดชอบของพ่อแม่จะทำให้คุณไม่มีปัญหาหรือปัญญา จะทำอะไรในชีวิตต่อจากนี้นะครับ เรายังมีชีวิตอื่นๆ เช่นมองหาคนที่ไว้ใจได้นอกจากพ่อแม่ ลองหรือลองเว้นระยะห่างจากพ่อแม่หรือคนอื่นที่เรารู้สึกไม่ดีดูนะครับ การที่การไม่ได้มองสิ่งต่างๆแบบมีขาวกับดำมีขาวกับดำเท่านั้น เป็นสิ่งสำคัญที่สุดนะครับ เพราะในโลกเราเนี่ยมีหลายสีมากนะครับ ถ้าโฟกัสสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไม่ได้เนี่ยเราจะเสียเวลาเอานะครับ เพราะคนเราน่าจะอยากใช้ชีวิตโดยโฟกัสกับสิ่งที่เราเปลี่ยนแปลงได้มากกว่านะครับ ไม่จำเป็นต้องตัดสินใจว่าขาวหรือดำนะครับ ไม่จำเป็นต้องกังวลมากเกินไป ไม่จำเป็นต้องมองหาคำตอบ ทันทีก็ได้นะครับ ความวิตกกังวลเนี่ย ไม่ได้อยู่กับเราตลอดไปนะครับ สักวันหนึ่งเนี่ยมันจะจางหาย สักวันหนึ่งเนี่ยคุณจะเคยชินกับมัน และสักวันหนึ่งเนี่ยคุณก็จะจดจ่ออยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้านะครับ แล้วมันค่อยๆจะสลายตัวไป ขอให้ท่านฟังทุกท่านสบายใจนะครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe และคอมเมนต์กันทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากๆเลย และจะรักท่านฟังตลอดไปนะครับ รักอย่างไร้เงื่อนไขนะครับ กอดท่านฟังทุกท่านนะครับ และขอบคุณมากจริงๆครับ ขอบคุณไปถึงคุณพ่อคุณแม่นะครับ ขอบคุณไปถึงสิ่งที่มองเห็นและมองไม่เห็น พลังงานที่สัมผัสได้และไม่ได้นะครับ ทุกคลื่นความถี่ทุกมิตินะครับ แล้วก็พลังงานในรูปแบบของเงินนะครับ พลังงานในรูปแบบของธรรมชาติสุขภาพ แล้วก็สิ่งรอบตัวผมนะครับ ที่มีชีวิตและไม่มีชีวิตนะครับ มองเห็นและมองไม่เห็นนั่นเอง ในทางที่ดีและทางที่บวกนั่นเองนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ